เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำความเทพของเซฟิสป่าในการใช้ draft แก้ทางฮีโร่สาย burst damage ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนหรือแวนเวทที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับแวนเวทเนี่ยเจอบ่อยมากๆนะครับผมและเกมที่ผมเอามาให้ดูนี้ก็เราก็ไปเจอแวนเวทระดับประเทศด้วยนะครับเม็ดม่วงกันเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่ผมเอาเซฟิสมาแก้ทางแวนเวทแก้ทางเพนนะครับนั่นก็เพราะว่าเซฟิสเนี่ยมีความอึดมากๆนะครับคุณผู้ชม passive ของเขาเนี่ยยิ่งเลือดน้อยเซฟิสจะยิ่งอึดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเผชิญหน้ากับแวนเวทเนี่ยการที่แวนเวทจะเอาเราลงในแบบนัดเดียวอะไรเงี้ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราเลือดเต็มอะนะแวนเนี่ยเป็นฮีโร่ขาตายนะฮะกด ulti ไปเนี่ยยังไงก็โดนนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามก็จะแพ้ทางพวก trade ยาวๆนะครับอย่างเช่นฟอเรนติโนเป็นต้นนะครับผมสำหรับไอเทมนะครับผมก็จะใช้อยู่ สอง เซตนี้นะครับถ้าอยากแบบว่า damage แรงๆจัดหนักๆนะครับก็ใช้เซตที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับผมจะเป็นออมมิอาร์มส่วนถ้าเกมไหนอยากเล่นเซฟิสแนวๆแบบว่ายืนให้เพื่อนได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเล่นเซตที่ สอง ได้นะครับเปลี่ยนจากออมมิอาร์มเป็นเสื้อฟ้านะฮะพลังแฝงก็ สอง แบบเช่นเดียวกันนะครับถ้าอยากแรงๆไประเบิดหอย แต่ถ้าอยากเล่นสาย balance ยืนให้เพื่อนได้ด้วยให้เล่นสาย สิบ ดาบนะครับส่วน rune นะครับผมแนะนำฟาร์มเร็วๆไปเลยครับนั่นคือเจาะร้อยนั่นเองนะครับก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon นะครับแต่ถ้าใครอยากจะห้อยคีสัก สอง เม็ดไว้เพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถทำได้นะครับผมสำหรับใครที่พร้อมที่จะดูเกมจริงไปแก้ทางแวนเวทอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยนะครับผม เล่นล่างว่ะ
อ่ะรวบสาม
ลองเพนเข้า
แต่กันได้เหลือเพน
โซนป้อม เอ้ย โซน โซนสูงให้นะ ตีป้อมนะ เดี๋ยวหาเพนให้
เป็นอยู่กลาง
โอเค น่าจะได้ป้อมขวา
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ ยังไม่ให้ครับ
แล้วกัน
อืมอย่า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 
กูก็โดนมา ตรงนี้
ได้ปะ สวยมาก สวยมาก สวยมากสวยมาก
ขวาเข้าถ้าเออ
สวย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 
ถ้าเพนอยู่กลางขึ้นไปหามึง
เออโดนเด้เรียบร้อย
แค่
กูบอกแล้วมันมันคิดแค่ว่ามัน มันมีลูกค้าแต่มันไม่คิดถึงกูมันมองข้ามกู
มึงไม่ใช่คนสำคัญไงมันเลยไม่คิดถึงมึง
ใช่สิ อ้าวและกูอะ แฟนเสียอาร์กติกออฟนะ
ไปถอยแล้วพอแล้ว
ข้างบนชิบหายแล้วไม่มีใครซ้อนนะ แวนได้นะแวนไม่ ไม่มีอะไรแล้วฆ่าเลยมันไม่มีลูกคงลูกแก้วแล้ว น่าเข้าไปเล่นจัดๆแต่อย่าเลยมันเป็นการ
ไม่ได้
โยนเกินวิ่งออกมาวะเดี๋ยวตันให้
ล้างให้หนึ่งที
ว่างานงอกว่ะ โอ้โหชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่
สู้ชีวิต
แม่งยังมีดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาอีก
เขาเรียกว่าฮีโร่สู้ชีวิต เอาไปเล่นได้นะ
ว่าไง
กูมาช่วยมังกรว่ะ มีพันนิดแต่กูต้องไม่โดนตัน
มีคนที่หาย
กูยังอยู่ <laughs> มันตามหากู
เนี่ย
<laughs> ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่ เวลาเล่นฮีโร่ที่แบบดับชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันมีความสุขงี้นี่เอง มึงกูชนะทุกตัวเลย กูชนะทุกตัวกูบอกเลย ฝั่งนู้นคือไม่ไม่น่าจะมีใครเอากูลงอะยกเว้นว่าแพนด้าออกของครบเซตแล้วมูลามาตามมาด้วย เอาน่าจะเอากูลงอยู่
เลย
เอา
เฮ้ยเอา
เอา
รอดอยู่ก็ยังโอเคไม่เป็นไร ลองโดนบินห้า
จงโปรยปลายดั่งสายฝน เราจะตีป้อมเขาเหรอ จึก เฮ้ยบาบูบาบูบาบูปะบาบูผลปะ เอาแพงก่อนจะไล่ไม่มีตัวยึง เฮ้ย
โอ้โหมันทำเจ้า
สตันกูเพิ่งมานะ แพนด้าเล่นผมเร็ว แพนด้าจ้องจ้องเล่นผมเร็วแพนด้า แพนด้ามันไม่จ้องเล่นกูเลยว่ะ
ไม่มีอะไรเลย หมดแล้ว ข้างหลังวะ
เก็บ object ให้นะเพื่อนๆ มีคนขัดขวางกัน ทำไมมีแต่คนจ้องจะขัดขวางการเก็บ objective กูวะ
หลังที่มีแพนด้าตัวหนึ่งนะ
คนจะเก็บ objective น่ะ
ได้หลังโดน
กูขอโทษว่ะ กูจ้องแต่จะเล่นแวนชิบหายละ
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
นี่ ต้อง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 ให้ กูกู กูตอบไม่ได้แล้วว่ะ
ระวังโดน ระวังโดนซีซีอยู่กลาง
เชี่ยแล้ว เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยมันเซ็ตหยอกมึงแล้ว เราซาก้าไปบินใส่มึงด้วย มีเอาแวนมาด้วย
มันรู้มันรู้ว่ากูตีมันไม่เข้า อย่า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 ดีกว่า เฮ้ยแพนด้ามันเล่นข้างล่างระวังนะ ไหวปะ ไหวนะเว้ยไม่ไหวแล้ววะเฮ้ยอย่าถ้าไม่ไหวอย่าเลย คนคนซ้อนน้อย
ไม่มีตัดเลือด
เฮ้ยแพนด้าแม่งเอาเรื่องนี่หว่าโอ้โหกูว่าแล้ว เฮ้ยงานงอก
โอ้ เออเหลือแวน
จบกลางได้ปะ เหลือใครนะ
เหลือแวนเหลือแวน
ทีเดียว ทีเดียว ไม่ไม่ไม่อย่าปล่อยมันรอดไม่ ไม่เอีย
ไม่ทันแพนด้าเกิด
แพนด้าเกิดโอ้โหไม่มีเลือดด้วยโอ้โหจบไม่ได้
กับซาก้า
ให้กูเปิดนี่
เท่าไหร่ ล้างให้มึง สวยได้สองแพนด้าดันล่างฟรีฟรีฟรีสวย
กูหมดเกลี้ยง
เออมันเหลือสองแพนด้ากับบอลไฮดันกลางได้หรือจะเอาคอง
มึงต้องเล่นกันสองคนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอรีเลือดแป๊บนึงแต่กูจะอยู่ back คอย stun ให้ถ้าเป็นถ้าถ้าแพนด้าโดดเข้าอะไรเงี้ย ตีป้อมไป แทงป้อมอยู่ถ้าแพนด้าไม่กันจบเกมได้เลย
ไอ้เหี้ยแพนด้าเข้าหลังไอ้สัส
ไอ้เหี้ย แพนด้ามันกันนะดิ ไป ปาอย่ายั่วกูอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เออ
นี่แน
ซาต้าเกิดบอลลัมเกิดซาต้าบอลลัม
่ จบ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 ไอ้จบเออ ถ้าถ้าไม่นับฉากที่กูโยนโยนน่ะเกมนี้อย่างมันเลย ของจริงว่านี่กูปราบแวนเวทระดับประเทศเลยนะเว้ย